บอกไว้ก่อนนะครับคันนี้น็อตเดิมทั้งคันเลยนะครับสภาพสวยงามมากรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรงนะครับเจ้าของเก่าดูแลให้แล้วนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มานั่งจาก Pro Autocar นะครับมีรถ Mitsubishi Pajero เข้ามาอีกหนึ่งคันครับวันนี้ราคาเบากว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็สภาพดีไม่แพ้กันเลยนะครับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ GTPremium ขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวท็อปขับสองนั่นเองนะครับปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆครับสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานไมล์เก้าหมื่นกิโลไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Pajero คันนี้นะครับออปชั่นต่างมันมีอะไรบ้างนะครับสภาพโดยรวมเป็นยังไงน่าใช้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้น็อตเดิมทั้งคันเลยนะครับสภาพสวยงามมากนะฮะก่อนมาชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับกดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาชมกันได้เลย Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ GTPremium ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะครับอ่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับตัวนี้คือมันตัวท็อปนะครับกระจังหน้าเป็นโลโก้เรดาร์นะครับแล้วก็ไฟ daytime running light คู่หน้าครบเลยนะครับ มีไฟ fog lamp ตัดหมอกในตัวนะครับมันก็ชิ้นงานโครเมียมต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับสีบรอนซ์เงินเดิมงานจะเหลือแค่ขัดเคลือบสีนะครับรถมันจะเงาจะฉ่ำกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ คันนี้ช่วงล่างนะครับเป็นโช้คอัพเดิมนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมเจ้าของเก่าดูแลดีนะครับแล้วก็มีล้อแม็กซิ่งมานะครับคันนี้สเปคยางของเขา สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับยางปี ยี่สิบ นะครับเป็นยางซิ่งนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับน็อตโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับกระจกโครเมียมต่างๆเดิมอยู่ครบหมดไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่นี่นะครับกันศาสตร์ก็เป็นกันศาสตร์แท้จากโรงงานป้ายแดงเลยนะครับบันไดข้างเสาอากาศเดิมอยู่ครบนะครับมือประตูเป็นโครเมียมแล้วก็ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำคันนี้สภาพใหม่มากกลิ่นเบาะกลิ่นหนังสะอาดสะอาดเดิมๆอยู่ครบหมดเลยนะครับน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่แกะไม่ถอดโครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับนี่เปิดให้ดูนะครับต่อกลมชัดเรียงสวยนะครับผม นี่ฮะ ดูได้เลยนะครับสภาพดีมากนะฮะ สภาพสวยเลยนะครับผม นี่ฮะเป็นไงสวยงามไหม เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเดิมๆครบเลย นี่ครับน็อตต่างๆประตูไม่แกะไม่ถอดนะครับเดิมหมดนะครับสภาพดีมาก ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับมันก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับผม จะให้ดูแบบนี้เลย ประตูเดิมหมดนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ตต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ สวยนะครับสวยมาก แล้วก็เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังเดิมๆคันนี้ยังไม่ได้ทำสปานะครับ ยังไม่ได้ดูดฝุ่นอะไรเลยนะครับทำความสะอาดเสร็จโอ้จะสวยงามกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับรถจะเหลือทำความสะอาดด้านในนะครับดูดฝุ่นต่างๆนะครับแล้วก็ทำสปาใหม่หนึ่งรอบนะครับ นี่วันนี้รถเอาเข้ามาให้ดูก่อนนะครับฝ้าหลังคาสะอาดนะครับไม่ลงอักขระใดๆแล้วก็ จอกลางเดิมอยู่ครบหมดนะครับยางหลังฝั่งซ้ายนะครับยางสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับทั้งสี่ล้อ ดิสเบรกสี่ล้อครบด้วยนะครับเป็นยางซิ่งนะครับปียี่สิบสเปคเดียวกันหมดนะครับแม็กขอบสิบแปดยางเท่มากด้านท้ายนะครับไฟท้ายต่างๆของ Pajero สวยงามนะครับเป็นตัวก่อน Minor Change ด้วยนะครับ ไฟท้ายยาวๆเลยสปอยเลอร์ท้ายนี่ครับที่แบบน้ำฝนต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับโลโก้นี่ครับ Pajerosport นะครับ สองจุดสี่ GTPremium มีกล้องข้างหลังในตัวนะครับเซ็นเซอร์ถอยกลางระยะสี่จุดด้านหลังครบเลย ยังอะไหล่เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับช่วงล่างสวยนะไม่เป็นสนิมเลยนะครับสภาพดีมากไฟท่อเดิมๆไม่แต่งไม่จูนใดๆนะครับ นี่มาดูฝาท้ายกัน ฝาท้ายคันนี้นะครับนี่ น็อตฝาท้ายเดิมหมดเลยครับซ้ายขวาตะเข็บต่างๆเดิมหมดนะครับ สภาพดีมาก เบาะเจ็ดที่นั่งหัวหมอนอยู่ครบหมดนะครับสภาพดีมากๆเลย แล้วก็ฝั่งนี้จะมีแม่แรงตัวขันนะครับหลายคันจะไม่ค่อยมีนะแต่คันนี้เจ้าของเก่าเก็บไว้ให้อย่างดีเลย นี่ โอเคครับด้านท้ายก็ประมาณนี้ สวยงามมากรถสีบรอนซ์เงินนะครับสวยงามมากเลยนะครับโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม ไม่เก้าหมื่นกิโลไม่น้อยด้วยครับอันนี้ไม่แท้นะ ยางหลังฝั่งขวาครับเป็นยางซิ่งเหมือนกันนะครับล้อแม็กแบบนี้เลยขอบสิบแปดนะครับดิสเบรกสี่ล้อครบแชสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมแล้วก็ไม่ตะผุไม่ตัดตัวถังใดๆนี่ครับด้านในมาดูกัน โครงสร้างนี่เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับให้ดู คานบนเสากลางต่างๆนะครับ เดิมจัดนะครับ เดิมมากๆเบาะหนังต่างๆนะครับ สภาพสวย บันไดขั้นเดิมๆหมดเลยนะครับ มาใช้งานในกรุงเทพนะครับคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนี่ครับน็อตประตูต่างๆสติกเกอร์นี่เห็นไหมสติกเกอร์ของ Pajero เขาก็สติกเกอร์เพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับตรงตามเล่มนะนี่ สติกเกอร์ใส่ลมยางนะครับ เดิมหมด แล้วก็น็อตประตูนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลย สภาพดีมากการันตีว่าเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบ กระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับแล้วก็ เบาะเนี่ยเราจะทำสปาใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวเราเก็บงานอีกทีนึงก็คือจะเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ย belt ตรงรุ่นนะครับ ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับมันออกปลายปลายปีนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งครบชิปพันชิปครบนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับว่าตัว Pajerosport เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน นะครับฝากระโปรงเปิดขึ้นมา นี่ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ น็อตเดิมแก้มเดิมหมดนะครับนี่โครงสร้างเดิมหมดเลยรถสวย สภาพเดียวกันครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา สติกเกอร์มอกนี่เดิมอยู่ครบหมด นี่ครับ สภาพสวย ปั๊ม เอ บี เอส เดิมเทอร์โบเดิมๆนะครับรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรงนะครับเจ้าของเก่าดูแลให้แล้วนะครับผมแล้วก็ คันนี้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซล ไม่ติดแก๊สนะครับปาเจโร่เครื่อง สองพันสี่ร้อย ดีเซลนี่คือขับมันมากครับสนุกมากๆเลยนะครับเทอร์โบเดิมไม่แต่งไม่จูน ปั๊มดีเซลเดิมอยู่ครบหมดนะครับ หม้อน้ำเดิมๆเลยนะครับระบบความร้อนนี่คือทุกอย่างปกตินะครับ แบตเตอรี่เมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับยังใหม่อยู่นะครับ สภาพดีมากห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะไม่เป็นสนิมด้วยนะครับแล้วก็ไม่จมน้ำนะครับอ่าไม่แช่น้ำนะครับไม่ใช่ลุยน้ำเค็มด้วยนะครับสภาพดีมากเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับว่าตัวออปชั่นของตัว สองจุดสี่ จี ที คันนี้จะมีอะไรบ้างนะไปชมกัน คันนี้ก็กุญแจ push start เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับสภาพดีมาก นี่จอ Mitsubishi จอเดิมๆเขาเลยนะครับแล้วก็ จะมี Navigator โรงงานของเขานะครับ จอทัชสกรีนด้วยนี่เดี๋ยวกดตรงนี้ได้เลยนะครับพวกคอนโซลต่างๆเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับนี่แอร์แบ็กคู่หน้าครบนะครับ เนี่ย จอต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับ แอร์เย็นมากแอร์เป็นแอร์สองตอนนะนี่เปิดตอนท้ายตรงนี้นะครับ แอร์ท้ายมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ก้าน paddle shift พวงมาลัยนะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับคันนี้มี cruise control เรียบร้อยนะครับไฟหน้าออโต้มีไฟตัดหมอกครบนะครับ สภาพดีเลยนะครับคันนี้ป้ายแดงล้านกว่าบาทไม่น่าเชื่อราคามือสองเหลือแค่นี้นะครับ เนี่ยสภาพใหม่มากไมล์เก้าหมื่นสองประวัติศูนย์ตรงนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับใช้งานดีใช้น้อยนะครับซื้อไปวิ่งปีละหมื่นกว่าโลนะครับใช้ไม่เยอะเลยนะครับสภาพยังใหม่พวงมาลัยเนี่ยดูดิ หนังเดิมๆหมดเลยนะครับเบาะเดิมๆยังไม่ทำใหม่เลยนะครับ ใครได้ไปก็คุ้มนะครับราคาดีมากด้วยคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปสรุปหน้ารถให้ฟังกันครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับน่าใช้หรือเปล่าชมกันราคาปาเจโร่คันนี้นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium ขับเคลื่อนสองล้อปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะน็อตไม่มีขยับเลยนะก็ได้รถบ้านเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไมล์เก้าหมื่นกิโลการันตีไมล์แท้แน่นอนนะครับตรวจสอบประวัติตรวจสอบโครงสร้างได้ครับนี่ครับบอกเลยว่าตรงปกอันที่ผมแจ้งอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ตรงตามแจ้งเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับสนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้ครับซื้อเงินสดได้จากไฟแนนซ์ได้ครับซื้อเงินสดคันนี้ไม่เสีย VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับจากไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านไฟแนนซ์ผ่านเราบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมสนใจซื้อแบบไหนนะครับก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ให้เรียบร้อยครบทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแม็กนัมนะครับแล้วก็เจ้า Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ